ขออนุญาตนะคุณไม่ได้ตรวจหรือยัง
ยังครับยังไม่ได้ไป
เดี๋ยวเตรียมกันก็แล้วกัน แสดงใบขี่แล้วก็ใบขี่ได้
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวตามผมไปพบร้อยเวร
อยู่ดีขี่รถมานะครับ
เออเดี๋ยวคุณขับคันนั้นคุณขับคันนี้ไปพบร้อยเวรที่ตู้พันธา
แบบนี้ก็ได้เหรอครับ
รถ ก็ไม่ตรงตามกฎกระทรวงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเดี๋ยวมาตรวจสอบ
ยวนไม่ได้
เดี๋ยวต้องไปขอกับร้อยเวรนะ
โอ้โหครับพี่
ถ่ายได้นะครับแต่ว่าไปลงในทางที่เสียหายก็แล้วกัน
ลงอยู่แล้วครับพี่
ไม่ครับพี่ถ้าวันนี้นะพี่ยวนผมอ่ะเออผมจะไปทำอยู่แต่ผมยังไม่ว่างครับตอนนี้
อันนี้คือเดี๋ยวต้องไปพบร้อยเวรที่ตู้พันธา
ไม่ครับพี่
เพื่อจะได้คุณจะได้เอาเอกสารมาแสดงครับ
ไม่ครับถ้าคือวันนี้พี่ยวนไปถ้าถ้าไปผมต้องได้เสียตังค์อยู่แล้วครับพี่
อันนี้ อันนี้ว่าอะไรไงครับพี่
ความผิดซึ่งหน้า
ว่าพี่ซึ่งหน้าแล้วพี่มีเครื่องวัดไหมครับ
ครับ ผมไม่ได้มีเครื่องวัดผมจะไปตรวจ
เอาแล้วพี่จับได้ไงครับ
ให้เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังหนึ่ง
ไม่ใช่ด่านตรวจนะครับ
อุปกรณ์ส่วนควบไม่ตรงตามกฎกระทรวงถามเจ้าตัวแล้วเจ้าตัวยังไม่ไปให้นายทะเบียน
เอ่อ
ตรวจสภาพแล้วก็ไม่ติดป้ายเนี่ยแค่ไม่ติดป้ายเนี่ยผมก็นำไปตรวจสอบได้แล้วครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ถ้าไม่ติดป้ายก็เสียใบสั่งปกติไม่ใช่เหรอพี่
นะ ใช่ครับแต่ผมต้องเอาไปตรวจสอบไหมว่าคุณเป็นเจ้าของรถจริงๆไหมมันไม่มีทะเบียนไง
น้องก็เป็นเจ้าของรถนะครับ
เอา ก็ใช่ครับคุณต้องเอาหลักฐานมาดิ
เห็น
ก็รถทั่วไปเขามีทะเบียนเวลาเขาลงในใบสั่งเขาจะระบุ
โอ้ ไม่ไม่ไม่
ทะเบียนด้วยนะครับ ถ้าไม่มีทะเบียนก็ไม่ลงข้อมูลได้นะ
อืม
เออเราต้องเอาไปตรวจสอบ
พี่ถอดแว่นหน่อยครับพี่ผมไม่เห็นหน้าเห็นตาครับ
คือผมไม่จำเป็นต้องขอตามที่คุณบอกนะ
เอาพี่
เออ
เราเคยเจอกันปะเนี่ย
เจอหรือไม่เจอผมไม่ทราบ
โอ้ครับผม
แต่ที่แน่ท่านไม่ใช่คนถูกจับครับ
พี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจพี่ไม่แสดงตัวเลยครับ
อ่ะเดี๋ยว นี่ครับรหัสหมวกผมมี
แต่ผมผมผมไม่รู้จักชื่อพี่อะพี่
นี่ครับ ชื่อก็มีครับ
โอ
ชื่อผมก็มีรหัสหมวกผมก็มี
้ สมอะไรครับสมศักดิ์เหรอครับสมศักดิ์อะไรครับ
อ่าใช่อ่า เดี๋ยวน้องคนนี้ผมพูดคุยกับน้องคนนี้ก็แล้วกัน
ครับ
เจ้าของรถเดี๋ยวขับรถผมไปผมจะขับ คันของคุณตามไปที่ ตู้บังคับ
ยวนไม่ได้บ่พี่ถ้าไปมันต้องได้เสียตังค์อยู่แล้วนะครับ
อันนั้นเสียไม่เสียผมไม่ได้บังคับครับ
โอ้
ไม่ใช่หน้าที่ผมหน้าที่ผมจับ
ไม่ได้บังคับได้ไงครับคือพี่คือพี่
โอ้โห
ไม่อันนี้มันเป็นหน้าที่ของร้อยเวรเปรียบเทียบปรับแล้วเขาว่าว่าเขาจะปรับเท่าไหร่เป็นห้น้าของ
จอดเนี่ยมันต้องเสียตังค์อยู่แล้ว โอ
ความผิดซึ่งหน้าโอ้โหช่องโหว่มากเลย
ร้อยเวรครับ เออ แต่ผมนี่ต้องเอารถเข้าไปตรวจสอบ
จอดจอดรถอยู่คือความความผิดซึ่งหน้าพี่
ครับ
หกสี่หกนะครับผมนะ
ครับผมครับ
ชื่ออะไรครับพี่สมศักดิ์อะไรนะครับ ผมจะได้
อ่ะเดี๋ยวผมไม่ไม่ไม่ต้องตอบผมผมคุยกับผู้ถูกจับเนี่ย
เอาอันนี้ก็ร้านพี่ผมอะครับผมผมก็จอด
ผู้กำลังจะถูกจับอันนั้นเข้าใจครับเข้าใจพี่ อ่ะเดี๋ยว
เขาไม่คุยกับผมเลยนะครับ
แค่นั้นแหละไปที่
อยู่ดีก็มาจับเลยนะครับ
ตู้มันท่า เอาขับรถผมไปเลยพี่ผมจะขับคันนี้ไป
อยู่ดีก็มาจับเลยนะครับ
รถไม่ติดป้ายเนี่ยก็ต้องตรวจสอบ
ไม่มีเครื่องวัดเสียงไม่มีอะไรนะครับ
เออ อันไม่ได้จับข้อ
เราก็บอกว่า
อันนี้เชิญครับเชิญไปตู้พันห้าเฉยยังไม่ได้จับเลยว่าข้อหาท่อดังไม่ดังเพราะเราไม่มีเครื่องวัดอยู่แล้ว
วัน
อ๋อ
ตัวนี้น่ะ
ไม่มีเครื่องวัดอยู่แล้วแต่จับตลอด
ไม่ครับคือคุณไม่ติดป้ายทะเบียนไงเอาเชิญน้องมา
พี่มานะใช่ไหมพี่ พี่มานะใช่ไหมครับตัวสพนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้เอาน้องไป เอาเชิญเชิญ
โบ๊ทไม่ต้องไปก็ได้ โอ้โหเบิ้ลด้วยครับผมดูอารมณ์ครับดูอารมณ์ครับโอ้โหพี่เจ้าหน้าที่
เอาน้องไป เชื่อพี่เนี่ยน้องอย่าไปเชื่อคนตายนะเชื่อตำรวจเขาจับเนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรหาให้
เออ
เปิดเครื่องด้วยนะครับผมโอ้โหเปิดเครื่องด้วย เปิดเครื่องด้วยครับ อยู่ดีก็มาจับนะครับ หกสี่หกนะครับ เดี๋ยวตามไปครับ
ฝากใส่กระเป๋า
ไปแล้ว
ไปก็ไม่บอก
เดี๋ยวตามไปนะครับ เดี๋ยวตามไป